Papoose board ใช้ยังไง เวลาทำฟันเด็กที่ไม่ยอมอยู่นิ่ง ก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะขู่หรือทำให้เด็กกลัว แล้วก็ไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรงในเด็กด้วยแต่เวลาทำฟันบางครั้งเราจำเป็นจะต้องใช้ Papoose board มัดเด็กให้อยู่นิ่ง เพื่อให้เด็กร่วมมือในการทำฟันได้ เพราะถ้าเกิดเด็กดิ้นไปดิ้นมาขณะที่กำลังทำฟันเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ เกิดผู้ปกครองยินยอม เราก็อาจจะเจอคุณหมอเรียกใช้ Papoose board ได้ ซึ่งในขั้นตอนนี้ผู้ช่วยจะต้องมีบทบาทสำคัญในการช่วยคุณหมอใส่ Papoose board ค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้หมอเลยอยากทำเป็นความรู้ไว้ให้กับทุกคนค่ะ จะได้ไปใส่ Papoose board กันได้ถูกนะคะ เรามารู้จัก Papoose board กันก่อนเลย อันนี้เรียกว่า Papoose board ค่ะ มันก็จะมีหลายขนาดด้วยกัน ก็ให้เลือกใช้ตามขนาดตัวของเด็ก ส่วนประกอบของ Papoose board ก็จะประกอบด้วยกระดานรองหลัง ส่วนนี้จะไว้รองหัว อีกด้านจะเป็นปลายเท้า ซึ่งด้านนี้จะมีสายรัดข้อมือทั้งสองข้างด้วย ก็จะเอาไว้รัดข้อมือของคนไข้ แผ่นนี้จะเอาไว้ติดบริเวณขา กลางลำตัว แล้วก็ท่อนบน ส่วนสายนี้จะคาดหน้าผากของคนไข้ค่ะ หมอจะใช้ตุ๊กตามาเป็นหุ่นเด็กในการใส่ Papoose board นะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันเลยอนุญาตคุณแม่เขาแล้ว หมอก็จะบอกผู้ช่วยว่าขอ Papoose board หน่อย ก็ให้ผู้ช่วยรีบวิ่งไปหยิบ Papoose board มานะ เด็กในของจริงเนี่ยมันจะดิ้นไปมา ถ้าตอนนี้ก็อาจจะต้องให้คุณแม่ช่วยประคองตัวน้องไว้ ระหว่างนี้หมอกับผู้ช่วยจะสอดให้สอด Papoose board เข้าไปด้านใต้ จากนั้นก็มัดมือเด็กก่อน ส่วนตรงนี้ มันจะมีเทปเอาไว้มัดมือ เอาไว้ล็อกข้อมือน้อง เราก็จะ โอเค จากนั้นก็ล็อกส่วนขา อันนี้ดันสองข้างเข้ามาประกบกัน เด็กอ้วน
อันนี้เด็กอ้วน เด็กอ้วนนะคะ
เวลานั้นอาจจะต้องเลือก Papoose ให้ถูกไซส์หน่อย จนส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ปิดส่วนคอ อันนี้เป็นคอเด็กเนาะ เราก็จะมัดตรงนี้เข้าหากัน มัดหัวด้วย ก็อาจจะใส่ตรงนี้ปิดรัดเอาไว้ เท่านี้เด็กเราสามารถทำฟันได้ เขาก็อาจจะดิ้นไปดิ้นมา อันนี้เราอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยจับ เอาคุณแม่ช่วยจับขาน้องไว้หน่อยค่ะ อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยจับ น้องผู้ปกครองช่วยล็อกเอาไว้แล้วเราก็ทำฟันกันตรงนี้ได้เลย โอเค ที่เรารักษาเสร็จแล้วเราก็แกะ Papoose board ออกให้น้องค่ะ ก็ปลดออกได้เลย ช่วยกันแกะ ขั้นตอนนี้เด็กจะแบบยินยอมให้ความร่วมมือสุดๆ เปิดข้อมือด้วย โอเค
อ้าวหนูอย่าดื้อนะคะ
เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ คุณแม่อุ้มน้องไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะขอบคุณนักแสดงทุกคนที่มาร่วมถ่ายทำ
ช่วยกับหมอเนี่ยก็จะต้องช่วยกัน สไลด์แคะลูกขึ้นยกตัวน้องขึ้น
เดี๋ยวคลิปหน้าหมอจะเอาเบื้องหลังการถ่ายทำมาให้ดูรอติดตามชมนะคะ
จากนั้นให้น้อง
ใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องหมอฟ้าใส Dent Assist with Fasai ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ